สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูอารีรัตน์อินรายนะคะ ก็จะมาสอนนักเรียนในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ในเรื่องของคำนามนะคะ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กด้วยนะ ชื่อเพลงว่าคำนาม ลองไปฟังกันดูค่ะ
วันนี้เรามาเรียนคำนาม หนูรู้ไว้ไม่เห็นยากนะ ครูจะบอกเลยว่า คำนามคือคำใช้เรียกผู้คน สัตว์สิ่งของเข้าใจหรือเปล่า สถานที่ลักษณะความคิด เดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น มีห้าชนิดรีบรีบบอกเลยหนึ่งคือคำนามสามัญใช้เรียกสิ่งต่างๆทั่วไป เช่นคำสุนัขลำไยหมอนข้างพุทรา มีอีกนะคะ คำนามวิสามัญเรียกเฉพาะเจาะจงเลยนะ เช่นสวนสีชุมพรปัตตานี แม่น้ำเจ้าพระยา สมุหานามวางนานามทั่วไปแสดงบอกหมวดหมู่ฝูงผึ้งก็พาย คณะกรรมการ ลักษณะนามต่อมา บอกรูปร่างลักษณะขนาดปริมาณเช่นหนังสือหนึ่งเล่มบ้านหนึ่งหลังนะค่ะค่ะค่ะนาฬิกาหนึ่งเรือนนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ และสุดท้ายอาการนามจะนำหน้าด้วยคำว่าการและก็คำว่าความเช่นว่าความดีการทำงานนั้นไง จำเอาไว้ให้ดีหรือเปล่าเธอจะได้ไม่หลงงงงวยเดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็น สอบตกเรื่องนี้ไม่ได้ดังเคยหนึ่งคือคำนามสามัญใช้เรียกสิ่งต่างๆทั่วไปเช่นคำสุนัขลำไยหมอนข้างพุทรา มีอีกนะคะ คำนามวิสามัญเรียกเฉพาะเจาะจงเลยนะ เช่นสวนสีชุมพรปัตตานี แม่น้ำเจ้าพระยา สามูหานาม วางนานามทั่วไปแสดง บอกหมวดหมู่ฝูงผึ้งก็พาย คณะกรรมการ ลักษณะนาม บอกรูปร่างขนาดปริมาณ ให้ชัดเจนเช่นบ้านหนึ่งหลัง นาฬิกาหนึ่งเรือน อาการนาม เติมคำว่าการและก็ความ ไว้หน้าคำเช่นว่าการกิน ความดีนั่นเอง จำไว้นะเธอ
เด็กๆรู้ไหมคะว่าคำนามคืออะไร คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ สิ่งของ ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะ ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม ยกตัวอย่างเช่น รถไฟ ฟุตบอล ผึ้ง กุหลาบ ผู้ใหญ่ ปลา ยีราฟ เค้ก พิซซ่า มอเตอร์ไซค์ และยังมีอื่นๆอีกนะคะคำนามนอกจากจะใช้เรียกชื่อของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ ยังรวมถึงกริยาการต่างๆ แบ่งออกเป็น ห้า ชนิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง สามัญนาม สอง วิสามัญนาม สาม สมุหนาม สี่ ลักษณะนาม และ ห้า อาการนามค่ะ แรกเลยนะคะ สามัญนามหรือคำนามทั่วไป คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อ ทั่วๆไปของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียน ปลา ยางลบ เสือ นก ดินสอ แกะ เด็ก ระฆัง สิงโต หมู ลูก สนาม และอื่นๆอีกค่ะ ต่อไปนะคะ วิสามัญนามหรือคำนามชี้เฉพาะ เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อเฉพาะของคน สัตว์ พืช สถานที่ ยกอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ ธงไตรรงค์ ผีเสื้อสมุทร หลินปิง ประเทศไทย แม่น้ำเจ้าพระยา เพชรเกษม หม่ำจกมก จังหวัดราชบุรีค่ะ ต่อไปดูชนิดที่สามกันนะคะ อาการนาม หรือคำนามธรรม คือคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าการ หรือความ แล้วตามด้วยคำกริยา หรือคำวิเศษ เช่น คำว่าการนะคะ มักจะนำหน้าคำกริยา เช่น การเล่น การเรียน การอ่าน การเขียน การเดิน การปฐมพยาบาล การสืบค้น การตรวจสอบ การพักผ่อน ส่วนคำว่าความ มักนำหน้าคำวิเศษ เช่น ความรู้ ความคิด ความสะอาด ความอดทน ความเมตตา ความอบอุ่น ความร้อน และความจำค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะนามหรือคำบอกลักษณะนะคะ คือคำที่แสดงลักษณะของนามที่อยู่ข้างหน้า มักจะตามด้วยตัวเลขหรือจำนวน เช่น ไข่เราจะเรียกเป็นฟอง น้ำเป็นแก้ว ปลาทองเป็นตัว หนังสือสามเล่ม ร่มหนึ่งคัน ฟุตบอลหนึ่งลูก ช้างสี่เชือก บ้านหลังหนึ่ง โทรศัพท์สองเครื่อง สมุหนาม หรือคำนามรวมหมู่ คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อของหมู่ กอง หรือคำนามที่อยู่รวมกันเป็นหมู่ ยกตัวอย่างเช่น คณะกรรมการนักเรียน โขลงช้าง ฝูงนกแก้ว พรรคการเมือง ฝูงกวาง กองลูกเสือ เราก็ได้เรียนรู้คำนามทั้งห้าชนิดกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เด็กๆลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูค่ะ ไปทำกันเลย นักเรียนคะ นักเรียนช่วยเติมลักษณะนามต่อไปนี้ให้คุณครูหน่อยได้ไหมคะ ให้ข้อความมันถูกต้องชัดเจน ข้อหนึ่ง หมู่บ้านนี้มีหลาย จุดจุดจุด เด็กๆคะ จดคำตอบลงในสมุดได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกัน ข้อสอง งานวัดปีนี้มีลิเกมาแสดงสอง เติมอะไรดีนะ ช่วยครูคิดหน่อยนะ ติ๊กตอก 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 ข้อสาม คณะกรรมการจุดจุดจุด มีมีการประชุมทุกวันศุกร์ สี่ ที่สถานีรถไฟมีรถไฟจอดอยู่หลาย หลายอะไรเอ่ย ห้า พระภิกษุเดินมาสาม เมื่อใครได้คำตอบแล้วเรามาเฉลยกันเลย หมู่บ้านหลาย หมู่บ้านนี้มีหลายหลัง งานวัดปีนี้มีลิเกมาแสดงสองคณะ สาม คณะกรรมการชุดนี้มีการประชุมทุกวันศุกร์ ที่สถานีรถไฟมีรถไฟจอดอยู่หลายขบวนหรือหลายตู้ พระภิกษุเดินมาสาม รูปค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ จดข้อต่อไปนะ อ่ะ ข้อหก แม่ซื้อเสื้อจากจังหวัด จันทบุรีมาฝากคุณยายสอง เติมอะไรดีนะเด็กๆ คิดคำตอบไว้นะ ข้อเจ็ด ขอยืมร่มให้ฉันหนึ่ง จุดจุดจุด ข้อแปด บ้านเธอมีหน้าต่างกี่ เก้า สมุดการบ้านยังขาดอีกสี่ เติมอะไรดีนะ ข้อสุดท้าย ช้างโขงนี้มีห้า อ่ะ คุณครูให้เวลาหนึ่งนาทีในการเติม ตึ๊ดๆหมดเวลา เฉลยแล้วนะ แม่ซื้อเสื้อจากจังหวัดจันทบุรีมาฝากคุณยายสองตัว ขอยืมร่มให้ฉันหนึ่งคัน บ้านเธอมีหน้าต่างกี่บาน สมุดการบ้านของยังขาดอีก สี่เล่ม ช้างโขงนี้มีห้าตัว ตอบถูกทุกคนเลย ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำว่าการหรือความหน้าคำที่กำหนดให้ค่ะ มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่าฝัน ชุมนุม พิการ แข็งแรง คิด เจรจา สุข สงบ เรียน เล่น คำว่างาม และคำว่าดีค่ะ เติมอะไรดี อ่ะ คำแรกค่ะ เติมคำว่าการฝัน การชุมนุม ความพิการ ความแข็งแรง การคิด การเจรจา ความสุข ความสงบ การเรียน การเล่น ความงาม ความดี ความคิด และความฝัน ตอบถูกกันบ้างไหมนะ ไปดูแบบฝึกหัดต่อไปกันเลยค่ะ อ่ะ คุณครูมีคำมาให้สิบคำนะคะ เด็กๆช่วยจำแนกให้หน่อยได้ไหมว่า อยู่ในกลุ่มของคำนามทั่วไปหรือคำนามชี้เฉพาะ เรามาช่วยกันจัดหมวดหมู่กันเลยค่ะ คำแรกนายอำเภอ คำนามทั่วไปค่ะ นิทาน สถานี โรงพยาบาล ปราสาท คำนามชี้เฉพาะ ดวงอาทิตย์ เพลงชาติไทย พิษณุโลก สวนสัตว์ดุสิต และพระอภัยมณีค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากใช่ไหม วันนี้ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนทุกคนเลยนะคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย